สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้พวกเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Build a Road
เกมสร้างถนนเหรอพี่ฝน
ใช่ สร้างถนน นี่ไง พี่ฝนมีถนนแล้ว แล้วที่สำคัญนะตอนนี้ เรามีรถแล้วด้วย รถหนึ่งคันคันสีแดง
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน ทำไมถนนมีแค่2ล็อกเอง
ถนนมีแค่สองล็อกจริงด้วย เข้าใจแล้ว เรายังไม่ได้สร้างถนนไง
จะต้องไปทำการซื้อถนนมาก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก เมื่อกี้นี้นายบอกว่ายังไงนะ
ต้องไปซื้อถนนมาก่อน มีทั้งทางตรงทางโค้งมีหมดเลย
จริงด้วย เราจะต้องทำการซื้อถนนมาก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาซื้อถนนใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ถนนมีหลากหลายราคาเลือกดูตามใจชอบเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนมีตังค์อยู่ไม่เยอะ แต่ว่ายังพอซื้อได้ นี่ไง มีถนนหลากหลายแบบ แล้วก็มีถนนลาวา มีถนนทางโค้ง เหมือนรถไฟเหาะตีลังกา ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ พี่ฝนจะซื้อทางโค้งแล้วก็ทางตรงไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ามีตังค์แค่นี้
แล้วเราจะต่อถนนยังไงล่ะ
นี่ไง ตอนนี้เรามีเส้นทางแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำเส้นทางที่เราซื้อมามาต่อเลย
เหมือนกับว่าจะสุดทางแล้วพี่ฝน
ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าพี่ฝนซื้อทางโค้งมาด้วย
เราสามารถนำทางโค้งมาต่อกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่ไงนำมาต่อกันเลย หลังจากนี้ไป เราจะไปขับรถคันสีแดง บนถนนที่เราสร้าง
ถนนยาวขึ้นแล้วนะ
นี่ไง มาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกเดินทางได้
มาเลยพี่ฝนขับรถมาเลย
นี่ไง รถคันสีแดงอย่างเท่เลย มาแล้ว บนเส้นทางที่แสนยาวไกล ตอนนี้เราสามารถรับตังค์ได้ทั้งหมด 290
พี่เอกขับมาแล้วแต่ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์เหรอ
ใช่แล้วมาขับรถบนถนนที่พี่ฝนสร้างแต่พี่เอกไม่ได้ตังค์
<laughs> เดี๋ยวก่อน พี่ฝนก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวทดลองใหม่ก็แล้วกัน นี่ไง เข้าใจแล้ว เราจะต้องเป็นคนขับรถเท่านั้นนะเราถึงจะได้ตังค์อ่ะ
หมายความว่าจะต้องขับรถในบ้านของตัวเองเท่านั้นเหรอ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องไปซื้อถนนมาเพิ่มนะ
มีตังค์แล้วเหรอเนี่ย
ก็พอมีตังค์อยู่ มี500แล้วนะ
500พอซื้อใช่ไหม
น่าจะพอ เพราะว่าถนนเนี่ยนะราคาไม่แพง
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับถนนมาใหม่ครับถนนมาใหม่
มาแล้วค่ะ ตอนนี้มีตังค์เพียงพอ น่าจะพอซื้อถนนแปลกๆได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะถนนนะไม่ใช่ขนม
<laughs> นี่ไง มาแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะซื้อทางโค้งเดี๋ยวก่อน มีสะพานด้วยเหรอ
มีทางขึ้นแล้วก็ทางลงด้วย
ถ้าอย่างนั้นยังพอมีตังค์อยู่ซื้อไปก่อนก็แล้วกัน
ว่าแต่เราจะต่อทางขึ้นกับทางลงให้เป็นสะพานได้ใช่เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยต่อถนนมาก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ฝนจะทำการต่อไปเลยก็แล้วกัน
มีทางขึ้นพี่ฝนทางขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะเส้นทางนี้อาจจะต้องตรงมาก่อน
แล้วจะต่อทางขึ้นสะพานได้เหรอ
ไม่ได้แฮะแต่ไม่เป็นไร ลบบล็อกถนนออกไปก่อนก็แล้วกันหลังจากนั้น เราก็จะต่อ ทางขึ้นสะพาน
พี่ฝนจะต่อทางขึ้นสะพานแล้วจะเลี้ยวยังไงอ่ะ
นี่ไงต่อได้แล้ว
ลองเลี้ยวดูเลี้ยวได้ไหม
เลี้ยวไปไม่ได้นี่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลบบล็อกถนนออกไปก่อนคราวนี้น่าจะต่อได้เลี้ยวขวาได้แล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต่อได้เรื่อยๆเลย
ใช่นี่ไง ต่อไปแบบนี้เราจะต้องมีทางโค้งแล้วก็ทางตรงนี่ไงดูเหมือนกับว่าจะมีเส้นทางลงสะพานด้วยนะ
เหมือนสะพานกลับรถเลยพี่ฝน
ใช่ต่อไปเยอะๆแบบนี้จะต้องได้ตังค์อย่างเยอะแน่นอน
ต้องลองขับรถดูแล้วแบบนี้
ใช่จะต้องทดลองขับรถดูจะได้รับตังค์เท่าไหร่กันนะ
นี่ของพี่เอกก็ต่อรถเหมือนกัน
นี่ไงคราวนี้ได้ตังค์อย่างเยอะเลย
พี่ฝนมีถนนที่ยาวกว่าอีก
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว คราวนี้เราได้ตังค์เพิ่มขึ้นต่อวินาทีมากกว่าเดิมอีกนะ
ถ้าเรามีทางที่ยาวขึ้นเราจะได้รับตังค์เยอะขึ้นใช่เปล่า
ก็น่าจะใช่นะปุ๊กปิ๊กนี่ไงได้ตังค์อย่างเยอะตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปซื้อถนนที่มีราคาแพงนี่ไงมาแล้วแต่ว่าเราอาจจะต้องซื้อบล็อกทางตรงแล้วก็ทางโค้ง มาแล้วนี่สะพานสูง
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน นั่นเป็นสะพานที่สูงเหมือนกันนะ
แล้วก็มีถนนที่เป็นเหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกาด้วย
ถนนที่เป็นวงกลมเหรอ
ใช่นี่ไง พี่ฝนจะนำไปต่อทั้งหมดเลยก็แล้วกัน
ถ้าต่อทั้งหมดไม่ได้นะ เพราะว่ารถน่าจะเลี้ยวไปไม่ได้
แต่ว่าฉันมีทางโค้งอยู่น่าจะพอไปได้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้รีบต่อเราจะได้รับตังค์เพิ่มอย่างแน่นอนแหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต่อทางพิเศษเพิ่มมาใหม่ด้วยสิ
นี่ไงกำลังต่อทางพิเศษเพิ่มเติมเส้นทางใกล้จะหมดแล้วนะ
พี่ฝนซื้อทางมาเยอะขนาดไหนกันเนี่ย
ซื้อมาเยอะมากๆเส้นทางโค้งมีความจำเป็นนี่ไงต่อเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ต่อบล็อกที่เป็นวงกลมเลยนี่นะ
บล็อกวงกลมจะต่อไว้ตรงไหนได้
นี่ไงต่อได้อย่างแน่นอนมาแล้ว คราวนี้มี2บล็อกเลย
ต่อเป็นรถไฟเหาะตีลังกาเลย
ใช่ถ้าอย่างนั้นตอนนี้รีบออกเดินทางก็ดีกว่า
ตอนนี้พี่เอกขับรถอยู่ที่บ้านของพี่เอกด้วย
มาแล้ว นี่ไงถนนที่มีต้นไม้ได้ตังค์เยอะกว่าถนนปกตินะ
เข้าใจแล้วแสดงว่าถนนที่มีราคาแพงจะให้ตังเราเยอะกว่าเวลาเราขับผ่าน
ใช่ถูกต้องนี่ไงสะพาน
สะพานเล็ก
แล้วก็ต่อไปจะเป็นถนนที่เป็นรถไฟเหาะตีลังกา
แล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะไปได้หรือเปล่า มาดูกันดีกว่า
นั่นไงพี่ฝนขึ้นไปแล้วทุกคน
ไปแล้วของจริงแต่เดี๋ยวก่อน ทำไมเราขับรถไปบนถนนน่ะ
ก็เราขับรถไปบนถนนอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงไปอยู่วงนอกได้
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองขับรถไปใหม่
ตอนแรกอยู่วงในเห็นป่ะทุกคน
จริงด้วยแต่ว่าตอนนี้เราออกไปข้างนอกเฉยเลย
แล้วได้ตังค์เยอะมากหรือเปล่า
ได้ตังค์อย่างเยอะคราวนี้มีตั้ง 30,000 แน่
มี 30,000 แบบนี้ซื้อทางได้เยอะแยะเลยนะ
ใช่ซื้อเส้นทางได้อย่างเยอะเลยแต่เดี๋ยวก่อน นี่บ้านพี่เอกเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ ว่าตอนนี้พี่เอกต่อบล็อกเส้นทางได้เยอะเหมือนกันนะ
และที่สำคัญนะพี่เอกต่อให้วนไปวนมาได้ด้วย
นี่ไงแถมสูงกว่าด้วยนะ
ใช่แล้วพี่เอกซื้อทางขึ้นมาหมดเลย
แบบนี้ต่อยังไงอ่ะ
แบบนี้ต่อยังไงเหรอต้องต่อทางขึ้นกับทางลงรวมกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหดูท่าทางน่าจะต่อยากเหมือนกัน มีขับไปใต้สะพานด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีขับไปใต้สะพานเพราะว่าพี่เอกซื้อทางลงแล้วก็ทางโค้งมาช่วยด้วย
นี่ไงดูเหมือนกับว่าเส้นทางที่พี่เอกสร้างอยู่ เป็นเส้นทางถนนลอยฟ้า
ใช่ถนนลอยฟ้าเดี๋ยวพอลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
แต่ปัญหาเกิดแล้ว
ทำไมล่ะ
พี่ฝนไม่ได้ตังค์
ใช่แล้วเพราะว่าพี่ฝนไม่ได้ขับอยู่ในบ้านของตัวเองเลยไม่ได้ตังค์
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูถนนตัวอย่างก่อนก็แล้วกันนี่ไงตอนนี้พี่ฝนกลับมาที่ถนนบ้านของพี่ฝนแล้วจะต้องได้ตังค์อย่างเยอะแน่นอน
พี่ฝนจะไปสร้างถนนลอยฟ้าบ้างเหรอ
ใช่จะสร้างถนนลอยฟ้าบ้างแต่ว่าอาจจะซื้อบล็อกเพิ่มเติมนะ
ต้องไปซื้อบล็อกเพิ่มเติมอยู่แล้ว
ใช่มีบล็อกมาใหม่เป็นบล็อกลาวา
บล็อกลาวามีตังค์ซื้อแล้วเหรอ
ใช่มีตังค์ซื้อนี่ไง บล็อกลาวามีมาขายพอดีแล้วก็จะซื้อบล็อกที่เป็นถนนที่มีฝนตกด้วย
นั่นราคา 50,000 นะบล็อกลาวานะ
ใช่ซื้อได้อย่างแน่นอนถนนที่มีฝนตกพี่ฝนซื้อไปแล้วแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มเติมถนนลอยฟ้าเยอะๆเลย
ถ้าพี่ฝนจะทำถนนขึ้นด้านบนต้องมีถนนที่เป็นทางขึ้นเยอะๆ
นี่ไงซื้อมาแล้ว แล้วก็จะซื้อทางตรงทั้งหมดทางโค้งทั้งหมดเลยด้วย
ทางตรงจริงๆนี่ก็จำเป็นนะพี่ฝน
นี่ไงซื้อมาทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวไปต่อบล็อกก่อนดีกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าตอนนี้พี่ฝนสามารถต่อถนนลอยฟ้าได้แล้วด้วย
แล้วจะต่อไปแบบไหนต่อ
เดี๋ยวขอดูเส้นทางก่อน
ข้างหน้านั่นนะเป็นทางกลับรถอยู่นะเห็นเปล่า
ทางกลับรถอย่างนั้นเหรอ
ใช่ที่เป็นเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาน่ะ
แต่ว่าเส้นทางนี้อาจจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่า
จะต้องทำทางขึ้นไปอีกพี่ฝน
อ๋อนี่ไงจริงด้วยต่อบล็อกทางขึ้นได้แล้วมีถนนลอยฟ้าแล้วพวกเรา
แล้วก็อย่าลืมวนรถกลับมาด้วย
ทางโค้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่วนไปอีกทางหนึ่ง
นี่ไงต่อได้แล้วหลังจากนี้ก็จะต้องต่อเป็นทางตรงหรือเปล่า
ถ้าพี่ฝนใช้ทางตรงก็ได้นะหรือจะใช้ทางลอยฟ้าเลยก็ได้
แต่เดี๋ยวก่อนนะลืมไปซะสนิทเลยพี่ฝนมีเส้นทางลาวานี่นะ
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นก็ต่อเส้นทางลาวาเลย
นี่ไงต่อเส้นทางลาวาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะต้องต่อเส้นทางที่มีฝนตกด้วย
เส้นทางเมฆฝนน่ะเหรอ
ใช่ แต่ว่าเราจะต้องทำถนนลอยฟ้าไปก่อน
ต่อหรือยังเส้นทางที่มีฝนตกน่ะ
นี่ไงต่อแล้วเรียบร้อยหลังจากนี้ก็จะมีบล็อกอื่นๆถนนแบบอื่นๆเส้นทางตรงไปเรื่อยๆ
พี่ฝนจะต้องต่อทางโค้งแล้วเพราะว่าตอนนี้จะตกแมป
เดี๋ยวก่อนนะจริงด้วยถ้าอย่างนั้นตัดสินใจละ
ตัดสินใจทำอะไร
ทำถนนลอยฟ้าสูงๆเลยก็แล้วกัน
แล้วซื้อถนนลอยฟ้ามาเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมาหมดเลย
ซื้อมาหมดเลยนั่นก็12บล็อกเลยนะ
นี่ไงซื้อมาทั้งหมดเลยรีบต่อกันดีกว่าคราวนี้เราจะได้สามารถขับรถบนถนนลอยฟ้า
พี่ฝนจะต้องวนกลับแล้วเพราะว่าเส้นทางต่อไปไม่ได้แล้วนะ
นี่ไง ต่อไปได้อย่างเยอะต่อไปสูงๆไง
เดี๋ยวก่อนนี่จะวนขึ้นไปถึงไหน
ต่อขึ้นไปจนถึงก้อนเมฆเลย
ก้อนเมฆเลยเหรอ
ใช่ต่อไปจนถึงก้อนเมฆเลยแบบนี้เส้นทางหมดพอดี
เส้นทางหมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจขับรถไปบนเส้นทางลอยฟ้ากันดีกว่า
ตอนนี้ถนนที่พี่ฝนสร้างเนี่ยสูงที่สุดในแมปแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
สูงที่สุดในแมปจริงๆเหรอ
จริงด้วยสูงกว่าถนนที่พี่เอกสร้างไป2เท่าแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรารีบขับรถไปกันดีกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าถนนลาวาจะเป็นยังไงอะ
ถนนลาวาจะพลังงานลดหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง
ถนนลาวาที่นี่น่าจะได้เงินเยอะนะ
จริงด้วยถนนลาวาได้เงินเยอะอย่างแน่นอนขนาดถนนตรงต้นไม้นี่ยังได้เงินเป็นแสนเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องรีบขับขึ้นไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วตอนนี้กำลังลงจากสะพาน นี่ไงสะพานสูงมากเลย
ขับตรงขึ้นไปแล้วพี่ฝนข้างหน้าจะเป็นทางลาวาแล้วนะ
เส้นทางลาวาใกล้จะมาถึงแล้วพวกเรา
จะเลี้ยวแล้วเจอแล้วทางลาวาอยู่ด้านหน้านี่เอง
ได้ตังค์เยอะหรือเปล่า
พี่เอกไม่ได้ตังค์อยู่แล้วไง
นี่ไงต่อวินาทีตั้ง 20,000 แน่
แค่ขับผ่านได้ 20,000
ใช่แค่ขับผ่านได้ 20,000 แล้วก็เส้นทางที่มีฝนตก
เส้นทางที่มีฝนตกด้วย
ใช่ ได้ตังค์น้อยกว่าลาวาแต่ก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกัน
สรุปแล้วตอนนี้ได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว
<laughs> เป็นแสนเลย
เป็นแสนแล้วเหรอ
ใช่มีตังค์เป็นแสนเลยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้พวกเรากำลังจะขับรถไปบนถนนลอยฟ้าที่มีความสูงมาก
นี่ถ้ามองลงไปนี่สูงเหมือนตึก10ชั้นเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนดูดิ
จริงด้วยแฮะนี่สูงมากๆสูงกว่าก้อนเมฆอีกนะ
ก้อนเมฆที่ถนนที่เป็นฝนตกใช่ป่ะ
ใช่สูงกว่าก้อนเมฆอีก
เรากำลังขึ้นไปข้างบน
มาแล้วมาแล้วคราวนี้เราจะได้ตังค์เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนมีตังค์เยอะมากเลยนะเป็นแสนเลยนะ
เป็นแสนนี่เท่าไหร่ล่ะ
200,000แล้ว
200,000เลยเหรอ
ใช่200,000แล้วนะตอนเนี้ย
ทำไมได้เยอะจังอะ
เพราะว่ามีเส้นทางเยอะไง
พี่ฝนเขามีเส้นทางลาวาไงได้ทีเป็น 20,000 30,000นะ
ใช่มีเส้นทางลาวาแล้วก็เส้นทางที่มีฝนตกแล้วก็เส้นทางที่เป็นเหมือนกับ รถไฟเหาะตีลังกา
ทางหมดแล้ว
ทางหมดแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้มีตังค์เยอะมากเลย
ตอนนี้พี่ฝนมีตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกือบ 300,000แน่
ขับขึ้นมาเกือบ 300,000 เลยเหรอ
ใช่ได้ตังค์เยอะมากเลยแล้วเกมนี้ก็สนุกมากๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บ๊ายบาย